จบข่าวครับคอมขาดคอมเจ๊งไปแล้วเสนอเปลี่ยนคอมเพรสเซอร์ครับการล้างระบบชัดเจนแล้วครับคอมไหม้ครับเอาคอมเพรสเซอร์ออกมาแล้วเนี่ยก็ล้างระบบสี F11 ที่ออกมานี่ดำปี๋เลย อัดในตัวทิ้งเอาไว้แล้วเพื่อจะเช็คว่าแผงคอยล์ร้อนแผงคอยล์เย็นรั่วอีกไหมนะครับเราจะไม่เปิดระบบทิ้งไว้เนื่องจากว่ามันจะเกิดความชื้นในระบบนี้ก็อัดทิ้งไว้ไว้สักคืน low อัดไว้ที่ 140 PSI 240 ฝั่งด้าน high ได้มาก็เป็นของฮิตาชินะครับดูก่อนใส่ได้ไหมผมว่าหัวมันสูงๆอะ run ตัวเปล่านะครับ เพื่อจะดูกระแสคอมเพรสเซอร์ที่เราได้มาเนี่ยมือสองเนี่ยครับมันกินกระแสใน rate ปกติไหมนะก่อนที่จะประกอบเข้าระบบไปตัวเปล่าตัว 1.3 แอมป์นะ อัดอั้นเอาไว้ก็กินอยู่ประมาณ 1.5 ตอนนี้ผมนำคอมเพรสเซอร์นะประกอบเข้าไปแล้วนะการดัดแปลงท่อต่างๆ ให้มันสามารถโค้งเข้าได้กับตัวเดิม อัดในตัวเข้าไป พวกรอยเชื่อมต่างๆนะมันรั่วหรือเปล่าก่อนที่จะเก็บรายละเอียดเนี่ย180 PSI นะครับเอาสไลด์อากมลงไปรอยเชื่อมตรงไหนก็ลงทุกที่ที่มีรอยเชื่อมของเรานะครับทิ้งไว้สักครู่หนึ่งรั่วเล็กๆ มันจะเกิดฟองมันไม่ขึ้นทันทีนะมันจะค่อยๆดันขึ้นมา โอเคครับ ตอนนี้ก็ตั้งเอาไว้ที่-20ช่องฟิตก็ได้แล้ว ช่องธรรมดา 3 องศาได้ตามที่ตั้งเครื่องก็มีการตัดเรียบร้อยแล้ว แข็งโป๊กร้าวเลยครับ อีกฝั่งหนึ่งเย็นเจี๊ยบเลย ส่งงานนะจ๊ะ side by side อาการคอมเพรสเซอร์ขดลวดไหม้แล้วก็ล็อกมาแนะนำส่งครับทีนี้